คงเป็นในเรื่องของแบบว่า เอ่อ อย่างพอเราเราเล่นเยอะๆขึ้นหรือดูดูดูเยอะขึ้นก็คงแบบเราเราได้อึดเราได้แบบวิ่งเร็วอยู่แล้วเนี่ยเราก็อาจจะแบบเขาก็จะแบบว่าเหมือนกับให้มาพลิกว่า
เออเออ
เราอย่าเพิ่งพอมาถึงลูกเนี่ยเราถึงลูกเร็วอยู่แล้วเราเราเราไม่จำเป็นต้องรีบไปเลยเราดูก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหนเราจะพลิกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็จะเป็นเป็นประมาณนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
ถูก ตี อ๋อให้เล็งอ่ะนะ
คุณเคยลงแข่งเลยไหมฮะ
ครับ อ๋อ ไม่ครับเคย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 ตอนมหาลัยนานแล้วครับผม
ครับ
เคยเคยอันนั้นมหาลัยแบบเล่นๆสนุกสนุกกีฬากีฬามหาลัยอะไรเงี้ยแต่แบบว่าเป็นของคณะอะไรหนุกๆอะไรเงี้ยครับเขาไม่มีตัวครับ
อืม ครับ
อืมเขาไม่มีตัวก็เลยเราต้องลง
ลงไปผมก็แพ้ตอนนั้นไม่ได้ฟิตอะไรมาก
ตอนนั้นคุณยังไม่ได้เล่นขนาดนี้ถูกป่ะ
ไม่ได้เล่นขนาดนี้ครับผมครับครับแต่
อืม
อ่า
ก็คือคือชอบเล่นอยู่แล้วคือเล่นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ไม่ได้จริงจังอะไรเงี้ยครับผมคือเล่นได้ตอนนั้น
ครับ อ่ะแล้วแล้วข้อดีจริงๆแล้วข้อดีของของกีฬาเนี้ยที่ทำให้คุณแบงค์มาสนใจแล้วก็มาเล่นมันคืออะไร
อืม ผมว่าคงในเรื่องของของ เอ่อระบบ หายใจ
อ่า
ระบบของในเรื่องของปอดหรืออะไรเงี้ยผมว่าช่วยได้เยอะมากครับผมเพราะว่าผม
มันช่วยช่วยปอดให้ดีขึ้นนะฮะ
ใช่ครับผมเพราะตอนนั้นผมไปเล่นเนี่ยแล้วมีคนหนึ่งเนี่ยเป็นคุณลุงที่แก่แล้วแล้วเขาทำทำเขาเรียกอะไรฮะไอ้บอลลูนหัวใจอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ครับเออ
แล้วแกแบบแก่มากแล้วจะเกือบเจ็ดสิบแล้วเงี้ยฮะแล้วแบบแกยังแข็งแรงในเรื่อง
เออ ครับ
ตีแบต
ของหัวใจอะไรเงี้ยฮะครับผมแล้วตอนนั้นที่ผมเนี่ยครั้งแรกที่ผมไปเนี่ยไปเจอเนี่ยคือผมผมเพิ่งมาเริ่มเล่นแบบจริงจัง
เหรอ ครับ ครับ
แล้วตอนนั้นคือยังยังยังร่างกายยังไม่พร้อมเงี้ยครับพอลงไปเซตเดียวเนี่ย
ครับ
คือคือเหมือนกับหน้าจะมืดหน้าซีดเหนื่อยหายใจเป็นคือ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 แบบ
เหรอ
ตัวจะแดง
ระบบยังปรับไม่ทัน
เหรอ
มากอ่ะ
นะฮะใช่ครับผมแล้วพอนั่นครับแล้วพอแบบว่ามาเล่นบ่อยๆเนี่ยมันกลายเป็น
โหสุดๆ
ปกติ
อยู่ได้ปกติแล้วแบบระบบหายใจดีอะไรเงี้ยครับผมครับเลยชอบฮะหัวใจแบบ
เออ ระบบหัวใจก็ดีหายใจก็ดี
เลือดสูบฉีดหมดนะครับเอาละฮะเดี๋ยวอย่างนี้ครับคุณผู้
ดีมากครับผมครับ
ครับ
ชมครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปครับคุณแบงค์จะเปลี่ยนชุด
ครับ
แล้วเดี๋ยวมาเจอกับเราในคอร์ต
เหรอ
เดี๋ยวดูหน่อยว่าที่เขาบอกเขาเหนียวเขาอึดตบยังไงก็ไม่เป็นไรครับผมแก้ไขได้
คุณจะลุยเองอีกแล้วเหรอเนี่ย
โธ่
วันนี้แขกเราเป็นผู้ชายนะคุณจะ
ไอ้น้องเอาอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ ดูหน้าเลยนะ
ใครแพ้ ใครแพ้
ทำไม
ครับ
ให้เรียกคนนั้นว่าลูกพี่แล้วมากอดขา
อ่า
อ่าเอาปะ
<laughs>
อ่าเหรอ
ล่ะ
ครับ
ยังไงนะ
สมมุติสมมุติผมแพ้แบงค์
ซึ่งซึ่งคุณก็คงจะแพ้ผมดูแล้วไงแล้วคุณจะทำยังไง
เฮ้ย ลูกศิษย์ของแมน
<laughs>
แมนซูเปอร์แมน
บุญศักดิ์พลชนะ ผมครับผม
ครับ
ถ้าแพ้
อ๋อ
ครับ
กอดขาแล้วเรียกลูกพี่
ครับ ครับ
ลูกพี่แบงค์อย่างเงี้ย
อ่าลูกพี่อ้ออะไรเงี้ยให้มันเรียกหน่อย
อ่า ได้ครับได้ครับได้
อ้าวเดี๋ยวเจอครับ
กลับมาสู่ช่วง How to Smash นะครับ และวันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะตีลูกให้แรงเนี่ยนะครับ ผมจะพามาให้รู้จักกับแหล่งที่มาของการตีลูกให้แรงกันครับ และตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชหนุ่มครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับฟอย
พี่หนุ่มผมอยากจะรู้ว่าตียังไงเราให้ตีให้แรงอะพี่ทำไงน้ำหนักความแรงของมัน
ครับ ต้องบอกก่อนว่ากีฬาแบดมินตันเนี่ยจะแตกต่างจากเทนนิสกับหรือว่าสควอชนะครับ
ครับ
ซึ่งเทนนิสเนี่ยการตีจะออกแรงจากแขน
เป็นวงสวิงไปแบบหวด
ใช่จะเป็นวงสวิงอย่างนี้ครับใช่ครับ
ไปทั้งแขนอย่างนี้เลย
แต่ว่าแบดมินตันเนี่ยหลักหัวใจสำคัญก็คืออยู่ที่ข้อมือ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีอีกสองส่วนก็คือการออกแรงจากหัวไหล่
หัวไหล่
หัวไหล่ แล้วก็ใช่ครับ
ส่งไป
แล้วก็การบิดลำตัวด้วย
การบิดลำตัว
ครับ
เป็นเหมือนวงสวิงนั่นเอง
ใช่ครับ
เป็นวงสวิงของเรา
ใช่ แต่ว่าสามส่วนเนี้ยจะต้องสอดคล้องกันด้วยครับ
ครับ
เป็นจังหวะเดียวกัน
เราต้องเน้นอันไหนเป็นพิเศษไหมฮะ เน้นหัวไหล่มากกว่าข้อมือหรือว่าเน้นลำตัวมากกว่าในการที่จะส่งลูกให้มันแรงฮะ
ในการเน้นก็คือข้อมือจังหวะสุดท้ายนะครับ จังหวะที่ไม้กระทบลูกเนี่ยต้องจะต้องใช้ข้อมือเป็นหลัก
ครับ อ
นะครับ
ืม ใช้ข้อมือเป็นหลักด้วย ถ้าสมมติลูกแบ็คแฮนด์อย่างเงี้ยพี่
ใช่
เราทำไงให้มันแรงไง
แบ็คแฮนด์ก็คือเหมือนกันครับ การตีแบ็คแฮนด์เนี่ยหัวใจสำคัญอยู่ที่นิ้วโป้ง
ครับ
นะครับ นิ้วโป้งหรือว่านิ้วหัวแม่มือเราเนี่ยในการจับไม้ให้ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ ออกแรงสะบัดข้อมือนะครับ
อืม แล้วหัวไหล่นี่ยังเกี่ยวอยู่ไหมฮะหัวไหล่
ออกแรงสะบัดที่ หัวหัวไหล่ให้ให้ คือหัวไหล่ไม่ล็อกให้ปล่อยสบายๆ
อ๋อ ปล่อยสบายๆ
ปล่อยสบายๆแต่ว่า
มันไปแล้วค่อยเกร็ง
ใช่ครับ จังหวะสุดท้ายใช้ที่ข้อมือเป็นหลัก
ใช้ข้อมือเป็นหลักงี้
ครับ ใช่ครับ
แล้วลูกแล้วลูกแล้วลูกงัดไงพี่ตีไงให้งัดแรงไปถึงข้างหลังได้
ก็เหมือนกันครับ คือหลักการหัวไหล่ใช้งานน้อยจะใช้ที่ข้อศอกนะครับ
หลักการ ครับ
ข้อศอกแล้วก็ข้อมือจังหวะสุดท้าย ปัง
อืม ไปข้อมือสุดท้ายตวัดไป
อ่า ใช่ครับ จะข้อศอกแล้วก็ข้อมือตีจังหวะสุดท้าย
อืม แล้วบางคนไงพี่บางคนเขาเข้าใจผิด
ครับ
เขาคิดว่าตีแรงเนี่ยมันต้องมาจากน้ำหนักแบบอัดไปตึงตึงตึงเงี้ย
ใช่ไม่ใช่ครับ
อย่างนี้มันระยะยาวมันจะมีผลอะไรไหมฮะ
ก็อาจจะมีผลอาจจะเพราะว่าการการที่เราจะไปเน้นตีหนักมากเนี่ยมันจะทำให้เราเกร็งที่หัวไหล่มากแล้วก็เกร็งที่แขนก็อาจจะทำให้บาดเจ็บได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็คือแบดมินตันเนี่ยมันจะเป็นในการตีแบดมินตันจะเป็นธรรมชาติ
อืม
ก็คือทุกส่วนจะต้องปล่อยปล่อยไปตามธรรมชาติ
คือเราอย่าไปเกรงมันว่ามันจะต้องหนักจะต้องแรงคือถ้าวงสวิงมันไปได้มันตามรอบของมันมันก็จะไปแรงเอง
นะครับ ใช่ครับ ครับ ใช่คนที่เริ่มเล่นแบดมินตันใหม่ๆเนี่ยแรกๆอาจจะแบบตั้งใจที่จะไปตีให้มันแรงโดยการเกร็งแขนเกร็งข้อมือ
ครับ
แล้วก็หัวไหล่จะทำให้ไม่แรงแต่ว่าแต่ถ้าเราปล่อยแขนไปตามธรรมชาติการบิดตัวธรรมชาติแล้วก็ข้อมือจังหวะสุดท้ายเนี่ยลูกจะออกไป
ครับ
แรงแล้วก็ speed ลูกก็จะแรงด้วยครับ
อืม อีกหนึ่งข้อที่ผมอยากรู้มากๆเลยว่าการตีลูกให้แรงเนี่ยมันมีผลยังไงกับในการเกมแข่งขันครับพี่
นะครับการ การตีให้ลูกลูกให้แรงหรือว่า speed ลูกให้เร็วเนี่ยเราจะสามารถบังคับคู่ต่อสู้ให้ไปตามจุดที่เราต้องการได้
อืม
ถ้าเราสามารถบังคับคู่ต่อสู้ไปตามจุดที่ต้องการ เราก็จะ จะได้เปรียบในเกมการแข่งขัน
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้รู้ทฤษฎีไปแล้วนะฮะว่าแหล่งที่มาของการออกแรงลูกเนี่ยเป็นยังไงแปลว่าไปสาธิตกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาปฏิบัติกันเลยดีกว่านะครับว่าแหล่งที่มาของการตีลูกให้แรงเนี่ยเป็นยังไงมีไหล่มีข้อมือแล้วก็ลำตัวด้วยมาครับลูกแรกเลยนะครับโค้ช
ครับ
มา อ๋อ แขนปึ๊บ
อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับฟอย
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือการถ่ายน้ำหนักตัวและการก้าวขาไปด้วยนะครับ
อ๋อต้องก้าวขาไปข้างหน้าด้วย
ใช่อย่างแรกคือเรามีข้อมือเรามีหัวไหล่แล้วก็การบิดตัวไปด้วย
ครับ ครับ
ทีนี้จะเสริมก็คือการก้าวขาคือการตั้งท่าเนี่ยให้เราทิ้งน้ำหนักตัวไว้ที่ขาขวา
ครับ
คือขาที่อยู่ด้านหลังนะครับ
อืม
ก่อนตั้งท่าตีพอจังหวะที่เราจะตีปุ๊บให้เราบิดหัวไหล่ไปพร้อมกับการสลับขาขวามาข้างหน้า ครับตีปั้งพร้อมกับการทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้าด้วย
อืม
เพื่อที่เราจะเตรียมตัวที่จะก้าวตีลูกต่อต่อไป
อ๋อ อ๋อเป็นการเตรียมพร้อมตีปุ๊บปุ๊บแล้วก็มามาเผื่อได้รับลูกด้านหน้าอีก
อ่า ใช่ครับใช่
อ๋ออันนี้เดี๋ยวลองดูเลยดีกว่า
ได้ครับ
ครับ
อ่า
อ๋อ โอ้มันแรงมันส่งขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้แต่ถ้ากระโดดได้มันก็จะโอเคเลยนะ
อ่า
อ๋อ ปึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวก่อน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  ถ้าเกิดผมอยากตีแบบที่แบบผมตีมาแบบใช้แต่แรงอะไม่ยอมไม่ใช้แบบหัวไหล่ไม่ใช้ข้อมืออย่างเงี้ยเดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไง
อ่าลองดูครับ
ลองดู มันอาจจะได้เหมือนกันนะทำไมมันจะแตกต่างกันตรงไหน มา อืมอุ้ย อุ้ยตีไม่ได้เลยอ่ะ อืม
อืม
แต่ลูกมันจะ control ยาก มันจะสเปะสปะ
ใช่
โอ้ย เออมันมันแตกต่างจริงๆด้วยนะคุณผู้ชมมัน คือการใช้แขนใช้ข้อมือแล้วก็ใช้ตัวส่งเนี่ยโอ้มันจะเป็นตัวที่กำหนดทิศทางได้มากกว่า
ใช่ครับใช่
กว่าการที่ใช้แรงอย่างเดียว
ใช่
แล้วข้อมือเราไม่ได้ไปส่ง
ครับการใช้แรงมากมันจะทำให้เราอ่าใช้แรงมากโดยใช่เหตุแล้วก็เปลืองแรงด้วยเพราะเกมการแข่งขันครั้งหนึ่งเนี่ยครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีเนี่ย
ครับ
ผู้เล่นจะต้องใช้แรงมากนะครับถ้าเราไปเกร็งแขนเกร็งลำตัวมากก็ทำให้
อืม
เสียเปรียบคู่ต่อสู้ใช้แรงโดยใช่เหตุครับ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่อยากจะตีลูกให้แรงให้มีน้ำหนักไหมฮะ
ก็คือหลักสำคัญของการตีแบดมินตันอยู่ที่ข้อมือแล้วก็หัวไหล่แล้วก็การถ่ายน้ำหนักในการตีนะครับสามส่วนจะต้องสอดคล้องกันแล้วก็ที่สำคัญคือตีแบดต้องเป็นจังหวะต้องเป็นธรรมชาติไม่เกร็งเป็นจุดไหนจุดหนึ่งครับ
ครับ ครับ อ่านะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะออกลูกดีๆนะครับตีลูกแรงๆให้มีน้ำหนักนะฮะยังไงก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูแล้วกันนะครับยังไงวันนี้นะครับช่วง How to Smash นะครับขอบคุณโค้ชหนุ่มมากนะครับขอบคุณครั
คร บขอบคุณคัรับ
บ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณแบงค์หลังจากที่แปลงกายมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีกระเป๋าเดี๋ยวเราจะ
อุปกรณ์
ธรรมเนียมเราเดี๋ยวเช็คก่อนนี่เป็นสไตล์การแต่งตัวเอ้ยอย่าพึ่ง นี่แต่งตัวอย่างนี้ปกติเวลาไปตีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ก็ที่ขาดไม่ได้ต้องมีพวก
อันนี้ว่าเช็ด
ใช่
อ่านี่
เยอะแล้วก็
อ๋อเหงื่อเหงื่อจะเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากระเป๋าคุณแบงค์เนี่ยจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ
หนุ่มหล่อแบบนี้นะครับ
ใช่ครับเปิดมาดูซิ
เอาละ ขออนุญาตไว้กับพื้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ช่องที่หนึ่ง
มีกระเป๋ากี่ใบครับคุณแบงค์ปกติ
นับไป
ก็ส่วนใหญ่ก็
ใบนี้
ใบนี้แล้วก็เป็นใบเล็กๆอะไรเงี้ยฮะครับผมสอง
อันนี้เอ่อ
อ๋อ
ใบครับ
อะไรคุณ
คุณมีไม้แบตกี่อันอ่ะ
เออ
สองสองอันครับ
สองอัน
ที่ใช้อยู่สองอันครับ
ครับ
อ๋อสองอัน ปกติแบงค์อาทิตย์หนึ่งตีเจ็ดวันเลยฮะ
ก็ถ้าเผื่อว่างอย่างเงี้ยครับก็ประมาณ หกเจ็ด วันครับ
คุณไปเรียนไปอะไรด้วยไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่ได้